แบรนด์ใหญ่เปิดตัว Ambassador คนใหม่ แต่จะต้องมีปัญหาตลอดถ้ามันเกี่ยวกับ BLACKPINK รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blackpink VIP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของสี่สาว BLACKPINK และศิลปินค่าย วาย จี ให้ได้รับชมมันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยนะคะ ที่แบรนด์ใหญ่ ๆ จะมีแบรนด์ Ambassador หรือ Global Brand Ambassador หลาย ๆ คน ที่อาจพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา Tiffany and Co ได้ประกาศ House Ambassador คนใหม่ล่าสุดของแบรนด์ซึ่งก็คือ จีมินแห่งวง บี ที เอส นั่นเองค่ะ ส่วนสาว ROSE ของเราก็ยังคงเป็น Global Brand Ambassador อยู่ตามเดิมนะคะ และเช่นเดียวกันกับ Dior ที่เมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็เพิ่งจะประกาศแต่งตั้งให้จีมินวง บี ที เอส เป็น Global Brand Ambassador คนล่าสุดเช่นกัน ซึ่งพี่ JISOO ก็ยังคงเป็น Global Brand Ambassador both ทั้ง Fashion และ Beauty ของ Dior การที่แบรนด์เดียวกับศิลปิน K-pop คนอื่นๆ ให้มาร่วมแคมเปญด้วยนั้น ก็แสดงว่าเขาเห็นตัวอย่าง จี บี เอ ที่ส่งเสริมแบรนด์ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักแบรนด์เป็นวงกว้างขึ้น มีอิทธิพลทั่วโลกทำให้เพิ่มมูลค่าแบรนด์สูงขึ้น ช่วยสะท้อนภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์ ส่งผลดีกับแบรนด์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ในการช่วยให้กลุ่มเป้าหมายของธุรกิจจดจำแบรนด์ได้นั่นเอง
Okay.
และจีมินก็เหมาะมากกับแบรนด์ดังระดับโลกทั้งสองนี้เลยนะคะ แต่มันก็จะมีติ่งเล็กๆบางคนนะคะ ที่พอประกาศแบบนี้ปุ๊บก็คือมาแสดงความยินดีกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบทันทีเลย แต่ไม่วายลงท้ายมาแขวะมันเหน็บมันแนมว่านู่นว่านี่ให้ศิลปินอีกคนอีหยังอ่ะนิสัยบดเดใจดำอำมหิตนิสัยแย่แบบนี้แก้ซะนะคะ เสียเวลาชีวิตเปล่าๆค่ะ เพราะในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าแฟนๆจะตีกันขนาดไหนสุดท้ายศิลปินก็ต้องอยู่ร่วมแบรนด์กันอยู่ดีนะคะ ใดๆก็ตามใครจะมาใครจะไปแอดสรุปให้เลยว่าตอนนี้ JISOO ยังเป็น จี บี เอ ของ Dior และ Cartier ROSE ก็ยังคงเป็น จี บี เอ ของ Saint Laurent และ Tiffany JENNIE เป็น จี บี เอ ของ Chanel และ Calvin Klein เหมือนเดิม และแน่นอน LISA กับตำแหน่ง จี บี เอ ของทั้ง Celine และ Bulgari ค่ะ สาวๆ BLACKPINK ทั้ง สี่ ได้มีผลงานให้มาประจักษ์ถูกพูดถึงในรายงานประจำปีและมีป้ายแคมเปญไปทั่วโลก เป็นหน้าเป็นตา represent แบรนด์จนเป็น viral และส่งเสริมแบรนด์ให้เกิดความ impact อิ่มใจมาตั้งแต่ K-pop ยังไม่ mass ในวงการแฟชั่นเลยด้วยซ้ำค่ะ การที่แบรนด์แฟชั่นใหญ่ๆทำสัญญากับ BLACKPINK และยังคงต่อสัญญาเรื่อยมา อีกทั้งเห็นคุณค่าดูแล take care และให้เกียรติสาวๆเสมอมา ก็เพราะเขาเห็นความดังความปังความสวย perfect facial และความสามารถอีกรอบด้านความทรงอิทธิพล powerful อำนาจที่สามารถดลบันดาลให้ผู้อื่นคล้อยตามได้ของสาวๆไงคะ ซึ่งบอกตรงนี้เลยว่าถ้าแบรนด์เผลอหลุดมือเมื่อไหร่ ก็พร้อมจะมีแบรนด์ใหม่มาฉกตัวอย่างไวแน่นอนค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆเลยนะคะ และหากชอบคลิปวิดีโอนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้แอดลาไปก่อนขอให้มีความสุขกันมากมายไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย